คำถามสัมภาษณ์สอบเข้าสาธิตมศว ปี สองห้าหกแปด เอก จี บี หรือ Global Communication เรียนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจนั่นเองค่ะ คำถามแรกค่ะ Why do you want to join this program? ทำไมถึงอยากเข้าโปรแกรมนี้ เราก็สาธยายไปเลยว่า โอ้โห โปรแกรมนี้เนี่ยจะช่วยให้ฉันรู้เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็กลับไปช่วยที่บ้านทำได้ หรือว่าฉันอยากคิดธุรกิจเป็นของตัวเองในอนาคตได้หมดนะคะคำถามที่สอง If you could start your own business, what would it be?
Nice.
ถ้าคุณสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้ คุณจะเลือกทำธุรกิจอะไร คิดไปเลยว่าอยากทำธุรกิจอะไร ขายของออนไลน์ affiliate ธุรกิจออนไลน์ก็ได้ ถ้าเรายังเด็กอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเราอาจจะอยากทำธุรกิจที่มั่นคง ก็คิดไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการขายนู่นนี่นั่น หรือว่าเปิดร้านนู่นนี่นั่น คิดไปให้ดี แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ต้องมี because เสมอ คือตามหลังเนี่ยต้องบอกเพราะว่าอะไรเสมอจุดๆๆให้คำถามมันดูเป็นลื่นไหลนะคะ แล้วก็มีการตอบโต้อย่างจริงๆ ไม่ใช่ท่องจำไปนะ What do you think makes a good entrepreneur? What do you think makes a good entrepreneur? คุณคิดว่าคุณสมบัติอะไรที่ทำให้เป็นผู้ประกอบการที่ดี อ่า อันนี้เราก็list ไปสัก สาม ข้อก็ได้ หนึ่ง ซื่อสัตย์ สอง รู้จักการทำ marketing สาม รู้จักการทำบัญชี อะไรแบบนี้เราคิดไปได้เลยนะคะ What is your favorite subject at school? อะไรคือวิชาโปรดของเราที่โรงเรียน อันนี้จริงๆตอบให้มันเกี่ยวข้องกับเอกนี้ก็ได้ อย่างเช่นเอกเนี้ยเขาจะใช้อังกฤษกับคณิตใช่ไหม เราก็ตอบไปเลย English and math because I like them both and I think it will help me in the future with my study in high school or university or even my career ก็คือช่วยชอบอังกฤษแล้วก็คณิต เพราะว่าจะช่วยในการเรียนได้ไม่ว่าจะเรียน high school หรือเรียนมหาลัย หรือว่าอาชีพในอนาคตก็ได้นะคะ Have you ever joined activities at school? คุณเคยร่วมกิจกรรมไหนที่โรงเรียนไหม อันเนี้ยจริงๆก็อยากให้แบบมีการร่วมกิจกรรมบ้าง เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าเราอ่ะไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะ เราพร้อมที่จะทำกิจกรรมกับเขาด้วย อาจจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์หรือกิจกรรมห้องสมุดอะไรแบบน่ารักน่ารักก็ได้ กีฬาสีอะไรเงี้ยร่วมได้เลยนะ What is the most challenging things you have ever done? อะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดในชีวิตที่เคยทำ ถ้าใครเคยไปแบบเรียนแลกเปลี่ยนเมืองนอกก็อาจจะตอบอันนั้นไปก็ได้ I have been an exchange student in this program and I lived alone abroad. แล้วฉันใช้ชีวิตอยู่แบบเมืองนอกคนเดียวอะไรเงี้ยก็ดู challenging ดี หรือว่ากิจกรรมอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันดูท้าทายก็ตอบได้นะคะ ไม่ต้องเกี่ยวกับการเรียนก็ได้ จริงๆแล้วคำถามพวกเนี้ยมันใช้ไหวพริบแล้วก็ความแบบตอบโต้ของเราว่าแบบเฮ้ยเราแบบไหวพริบดีไหมในการตอบโต้แล้วตอบได้ดีแค่ไหนแค่นั้นเอง If one day you feel that this program isn't right for you, what would you do? ถ้าวัน